เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชม ทุกท่านเลยนะครับ ไม่สบายนะครับตอนนี้ นี่ครับ โอเคครับก็ วันนี้นะครับเราก็จะมา สอนดาวน์โหลดเกม GTA เกม GTA V นะครับเป็นภาค V5 นะฮะ เป็น V5 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ลงชื่อเลย ต้องพิมพ์ channel ตัวเองซะแล้ว นะฮะเพราะ channel ผมมันมีลิงก์อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ก๊อปลิงก์ไปให้เลยนะครับ เอาอยู่อันแรก นี่ครับ นี่ครับลิงก์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปครับ กดลิงก์มาเลยนะครับ กดลิงก์มาเลยนะครับ กดไปเลยนะครับ โอเค พอกดมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งมานี้ครับ แล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลดให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงแถวๆนี้ครับเดี๋ยวดูครับ นี่ครับ ตรงรอบวงกลมนี่ครับ ตรงรอบจุดๆๆนี้ครับ โอเค ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราต้องมีแอปนี้ด้วยนะครับ ต้องมีโปรแกรมนี้ด้วยนะครับ ชื่อโปรแกรมอะไรวะ ว่ามันเป็นโปรแกรม uTorrent นะฮะ หรืออะไรสักอย่างนี่ฮะ เนี่ยพอเราคลิกมาก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นครับให้เรานะครับกดตรงนี้ครับ เลือกโฟลเดอร์นะครับ เราต้องเลือกไปที่โฟลเดอร์ desktop แล้วก็ new folder นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อะไรสักอย่าง แล้วก็กด select folder นะครับ ปรับเรียบร้อยครับ หลังนั้นก็ กด ตกลงนะครับ เราต้องติ๊กทั้ง3อันเลยนะครับ เนี่ย ห้ามติ๊กออกนะฮะ โอเค ติ๊กไปเลยนะครับ ห้ามติ๊กออกนะฮะหลังนั้นครับก็กดตกลงนะครับ โอเค เราต้องหาโฟลเดอร์ที่แบบ ความจำเยอะๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวกดไปตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว C ประมาณเท่าไหร่นะแล้วก็ ไว้ที่ ได อะไรก็ได้นะฮะ ก็ไดดีก็ได้ครับ ก็นี่ครับก็กด select folder นะฮะ นี่แล้วเลือกไว้ที่ไดดีนะฮะหลังจากนั้นก็กดตกลงนะฮะ โอเค มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลดนะฮะ การดาวน์โหลดนี้ใช้เวลาสัก5 วัน 3 วันนะฮะ แล้วแต่เน็ตนะฮะ โอเค แล้วแต่เน็ตได้นะครับ ก็น่าจะ 3-4 วันนั่นแหละนะ ก็โอเค ผมก็ไม่ขอดาวน์โหลดแล้วกันนะ เพราะขี้เกียจนะฮะขี้เกียจเป็นความขี้เกียจโอเค ก็ทำตามนี้เลยนะครับ ก็โอเคก็ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์นะครับชอบมากๆก็กด Subscribe เลยนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย